วาระต่อมาดูจาก อ่าเริ่มต้นคือสิบบาทก็มีนะคะเหรียญเงินสิบบาทสิบบาทรัชดาค่ะครองราชย์ยี่สิบห้าปีนะคะแล้วก็สามรอบยี่สิบบาทแล้วก็มาร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทนี่จะมีทั้งหมดด้วยกันสิบสองวาระค่ะนะคะชนิดราคาร้อยห้าสิบบาทมีสิบสองวาระก็เก็บง่ายเนาะให้ครบวาระนะหาง่ายอยู่ เหรียญเหรียญที่ระลึกร้อยห้าสิบบาทมีทั้งหมดสิบสองวาระเก็บง่ายค่ะเก็บง่ายถือว่าเก็บง่ายเพราะว่าไม่เยอะสิบสองวาระหาง่ายอยู่ก็จะมีแพงอยู่ไม่ไม่กี่เหรียญเนาะ แพงก็ไม่ไม่ไม่ราคาก็ไม่สูงมากแต่ที่หาไม่ได้จริงๆก็คือสมเด็จย่าพศหนึ่งเก้านั่นแหละนะคะ นั้นหาไม่ได้จริงๆร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ร้อยห้าสิบ แล้วก็มา สองร้อยสองร้อยมีวาระเดียวนะทุกคน สองร้อยไม่ต้องไปหาวาระอื่นนะมีวาระเดียวแล้วก็มาสามร้อย สามร้อยเนี่ยค่ะวาระนี้ สามร้อยบาทจะเป็นเหรียญใหญ่อยู่เหรียญเดียวนี่แหละค่ะ เหรียญสามร้อยนะคะมีเหรียญใหญ่อยู่เหรียญเดียวนอกนั้นจะเป็นเหรียญเล็กหมดเลย เหรียญสามร้อยบาทนะคะนอกนั้นจะเป็นเหรียญเล็กหมดเลยเหรียญเล็กเท่ากับเหรียญ เท่ากับเหรียญห้าบาทหมุนเวียนปัจจุบันนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่วาระรวมทั้งวาระนี้ด้วยก็เป็นห้าวาระแล้วก็มีกาญจนามีพระราชินี มี มหามงคลสมัยพิ รัชมังคลานะคะแล้วก็ หกรอบอ่าห้ารอบค่ะห้ารอบในหลวง แค่นั้นเองนะคะเหรียญสามร้อยสามร้อยจะเหรียญใหญ่สุดก็จะมี เหรียญนี้เหรียญเดียวนอกนั้นก็จะเป็นเหรียญเล็กทั้งหมดเลย ค่ะแล้วก็จากสามร้อยก็มา ต่อจากสามร้อยก็มาหกร้อย หกร้อยมีไหมอ่ะมีอยู่เหรียญหนึ่ง หกร้อย ป้านับป้านับว่ามีเหรียญหกร้อยตั้งเยอะทำไมป้านับไปไหนหมด หรือป้านับขายไปหมด ตอนนี้ไม่ขายแล้วล่ะเก็บดีกว่านี่เหรียญหกร้อยบาทค่ะ หกร้อยนี่จะเยอะมากนะคะหกร้อยหกร้อยนี่ ถ้าใครเก็บเหรียญที่ระลึก เหรียญเงินหกร้อยนี่ทั้งหมดจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สิบสามวาระโอ้โห ถ้าใครเก็บครบเนี่ยตอนนี้โอ้โหรวยเลย จริงๆเพราะว่าเชื่อว่าเก็บตอนนั้นอะราคาไม่สูงบางคนก็แลกหน้าเหรียญมาบ้างส่วนมากเลยนะหน้าเหรียญเหรียญหกร้อยอะ แลกหน้าเหรียญมาบ้างแล้วก็ซื้อก็ไม่แพง แต่ตอนนี้ราคาเงินนะคะเงินเหรียญหกร้อยนี่ น่าจะไป เกือบพันแล้วมั้งไม่แน่ใจนะคะแต่ก็ก็เยอะอยู่เยอะค่ะเยอะเพราะน้ำหนักเขาเยอะค่ะยี่สิบสองกรัมเนาะ ยี่สิบสองกรัม ตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็น่าจะสูงอยู่ อันนี้เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญผลิตไม่เยอะนะคะ เหรียญเหรียญสมัยโน้นเราก็ต้องเรียกเป็นพระบรมเนาะ เรียกตาม ตามเหรียญ เหรียญสมเด็จพระบรม เหรียญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้าวชิราลงกรณสยามมกุฎราชกุมารค่ะ พระชนมายุสามสิบห้าพรรษา สาม เอ่อ สามสิบหกค่ะ สามสิบหกพรรษา ขออภัยนะคะ สามสิบหกพรรษา ปีสองห้าสามหนึ่ง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบห้า มม น้ำหนัก ยี่สิบสอง กรัม จำนวนผลิต ห้าหมื่น เหรียญ โอ้ ผลิตน้อยนะ ห้าหมื่น เหรียญเท่านั้นเองค่ะ ก็หายากนะคะ เป็นเหรียญหายาก ผลิตน้อยหายากค่ะ ต่อมานะคะ หกร้อย จากหกร้อยเขาก็ไปแปดร้อยเลยนะ เหรียญหกร้อยนะคะ ที่ป้านาบอกค่ะ สี่ สี่สิบ สี่ สี่สิบสามวาระนะคะ สี่สิบสามวาระเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็มาแปดร้อย เหรียญหกร้อยมีตัวเหรียญแพงๆนะ มีหลักหมื่นก็มี เหรียญธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็มาแปดร้อย แปดร้อยธรรมดานะ แปดร้อยไม่ใช่ขัดเงาอะนะ แบบนี้ อันนี้ธรรมดาไม่ใช่ขัดเงา ถ้าขัดเงาเขาจะมีกล่อง แปด แปดร้อยธรรมดาค่ะ มีจะใส่ซองมาแบบนี้ ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่มีกล่องนะคะ แปดร้อย อันนี้จะเป็นพระพี่นาง เหรียญที่ระลึกสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ชนิดราคา แปดร้อย บาท ฉลองพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา พระพี่นางเขาจะมี แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบ แล้วก็แปดสิบสี่ เราจะเรียกกันว่า แปดสิบเพชร แปดสี่เพชร อ่า อ่า เขามีใบเซอร์ เนี่ยค่ะ เก็บเหรียญนะคะ เก็บพร้อมใบเซอร์ นี่ใบเซอร์จะเขียนว่า เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวง กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ฉลองพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา หก พฤษภา สองห้าห้าศูนย์ ชนิดราคา แปดร้อย บาทเนี่ยค่ะ กรมเขาก็จำหน่าย แปดร้อย บาท ถ้าให้จองที่กรมก็ได้เท่าหน้าเหรียญ แต่อันนี้ราคาไม่สูง ราคาไม่สูง ราคาแปดร้อยนะคะ ก็ขาย ขายออกยากมากค่ะจำนวนผลิต จำนวนผลิตหนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญอ่านี่ก็ถือไม่เยอะ หนึ่งหมื่นห้าพันเหรียญ สวยเนาะ เหรียญนะป้านาชอบดูอ่ะ สวย เนื้อยิ่งเนื้อเงินอย่างเงี้ยนะ สวยมาก น้ำหนักก็ยี่สิบสองกรัมนะคะ ออกมาปีสองห้า ห้าศูนย์ ก็ยังไม่นานมากนัก เหรียญเงินธรรมดาแปดร้อยบาท นะคะ ไม่ใช่เงินขัดเงาเนาะ เหรียญเงินแปดร้อยบาท จะมีเพียงหก หกวาระมั้ง ไม่แน่ใจ น่าจะประมาณนั้นนะคะ หกวาระ เนี่ยค่ะ ที่ป้านาถแนะนำว่าเหรียญน่าเก็บ เหรียญนี้นะคะ ราคาซื้อขายกันก็อยู่ที่ประมาณ ณ ชั่วโมงนี้เนาะ พัน พัน ไม่เกินพันห้าแหละ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยอะ โดยประมาณ ที่ขายกันแบบขายทั่วไปเลยนะ ไม่ได้ว่าขายราคามิตรภาพหรืออะไรนะ ราคาทั่วไปเลยอะค่ะ หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาท ค่ะ เพราะหน้าเหรียญเขาแปดร้อย แล้วเหรียญที่ถ้าซื้อเนื้อโลหะได้ดีก็จะเป็นเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญพวกนี้ค่ะ ราคาจะไม่สูง ค่ะ ราคาจะไม่สูง แล้วซื้อมาแล้วเราได้กำไรเนื้อเงินค่ะ แล้วก็มาส่วนมากก็จะเป็นแพรแถบ แพรแถบเนี่ยจะเป็นเงินล้วนเลยนะ แพรแถบนี่เอ่อส่วนมากเลยอ่ะ จะเป็นเนื้อเงิน อันนี้เป็นของสมเด็จพระเทพ เนี่ยค่ะ บล็อกเนี้ยที่เราเรียกกันว่าพระเทพผมสั้น เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีพระเทพผมยาว อันนี้ก็จะเป็น เงินบล็อก อ่า วาระอะไรเนาะ หกรอบ หกรอบในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็พูดถึงเหรียญเงินนะคะ เป็นเหรียญเงินขอให้เป็นเนื้อเงินนะคะ เก็บได้หมดเลย ซื้อได้หมดเลยนะคะป้านาซื้อโดยที่ไม่รู้จัก เหรียญป้านาก็ซื้อนะคะ ขอให้เป็นเนื้อเงินค่ะ อย่างเหรียญเนี้ยเราไม่รู้ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไร เราไม่รู้จักหรอก ไม่รู้จักไม่รู้ว่าเป็นเหรียญอะไรนะคะ ซื้อเพราะเขาเป็นเนื้อเงิน เนี่ยค่ะ โลหะที่ผลิตเป็นเงินนะคะ เงินขัดเงาด้วย แล้วดูสีดู สภาพเหรียญดูเขาสวยอะ่ะ ความสวยงามของเหรียญ แล้วเหรียญ เหรียญต่างประเทศนะนะเขา เขาสวย น่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ บางทีถ้าเหรียญที่เราไม่รู้จักอะนะป้านาถไม่รู้จัก แล้วแล้วเหรียญไม่ใช่เป็นเหรียญทั่วไป เป็นเหรียญที่แบบ มีเฉพาะแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะไม่มีราคากลาง บางทีก็แทบจะไม่มีในวงซื้อขายในกลุ่มซื้อขายแทบจะไม่มีอะไรเงี้ย แล้วก็คิดง่ายๆเลยนะคะสำหรับป้านาถก็คือถ้าเป็นเนื้อเงินก็คือซื้อจากเนื้อซื้อเป็นเป็นเนื้อเงิน ซื้อในราคาเนื้อเงินก็อาจจะบวกบ้างนิดหน่อย อย่างเหรียญเนี้ยป้านาถเห็นว่าสวยดีป้านาถชอบป้านาถก็ซื้อมา ก็ซื้อโดยที่ไม่รู้หรอกแต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่เงินแน่นอน อันนี้เป็นนิกเกิลขัดเงานะคะอันนี้ไม่ใช่เงินแต่คือซื้อเพราะเออเขาสวยดีเขาแปลกดี เนี่ยมีทหารนะช่วงนี้กำลังอินเนาะทหารเนาะ เนี่ย ค่ะ ก็ซื้อ มีสองเหรียญ มีมาสองเหรียญ อันนี้กรอบไม่สวย ตลับอะตลับไม่สวยเพราะตลับนี้ดูเหมือนไม่ใช่อะคริลิกดูเป็นพลาสติก เดี๋ยวป้านาจะหาตลับเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตลับเข้ามาตรฐานน่าจะไซส์เดียวกันหมด ดูตลับนี้เขาหมองเขาเหลืองอะค่ะ ถ้าเป็นอะคริลิกจะไม่มีปัญหาอะไรแต่นี้เป็นน่าจะเป็นพลาสติก เขาหมองค่ะเขาเหลือง สวยนะ น่าจะเป็นเอ่อเหรียญที่ระลึก ที่เขาคงฝึกอะมาฝึกกำลังทหารร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ออกเหรียญที่ระลึก อันนี้เดาเอานะคะ เหรียญที่ไม่รู้จัก เหรียญนี้อีกเหรียญนึง เหรียญที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักแต่ก็ซื้อเพราะชอบ อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงิน อันนี้เนื้อเงิน อันนี้ซื้อเพราะเป็นเนื้อเงิน